กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงดอนหนุ่มใหญ่วัย50 ปี แกอาศัยอยู่กินกับเมียสาวสวยวัย18 ปีชื่อว่าละไม ไม่มีใครรู้ว่าละไมเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเหตุผลกลใดทำไมสาวสวยอย่างละไมถึงมาคว้าเอาลุงดอนชายแก่คาวพ่อทำผัว ต่อมาไม่นานไอ้ไม้ชายหนุ่มในหมู่บ้านก็กลับจากการทำงานที่กรุงเทพมหานคร เขาเดินทางกลับบ้านและบ้านของลุงดอนกับบ้านของไม้ก็อยู่ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่ ไม้สังเกตเห็นว่าลุงดอนที่เป็นชายโสดตอนนี้มีผู้หญิงมาอยู่ด้วยคงจะเป็นลูกหลานของแกหรือเปล่า แต่ด้วยที่ไม้เพิ่งเดินทางมาถึงเขาจึงได้เข้าไปที่บ้านของตัวเองก่อน สวัสดีครับแม่
เอาไม้มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูก
มาถึงเมื่อกี้นี้เองครับแม่ เนี่ยผมมาถึงผมก็มาหาแม่เลยนะครับไม่ได้แวะที่ไหนเลยครับแม่
โอ้ยคิดถึงเหลือเกินนะลูกนานแล้วอะไม้ไม่ได้กลับมาบ้านเลยกินข้าวกินปลาหรือยังอะลูกอะ
ยังเลยครับแม่ยังไม่ได้กินครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแม่จะเจียวไข่มาให้รอเดี๋ยวนะลูกนะ
ครับแม่ หลังจากนั้นแม่ของไม้ก็ไปเจียวไข่พร้อมกับตักข้าวมาให้ไม้
เอาลูกเพิ่งมาถึงอ่ะกินง่ายๆไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้กินแต่เช้าเลยเป็นไงบ้างอ่ะฮะอาหารที่กรุงเทพกรุงไทยอร่อยหรือเปล่าลูก
ไม่อร่อยเลยครับแม่สู้กับข้าวฝีมือแม่ไม่ได้หรอกครับ
โอ้ยปากหวานเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้กินวันนี้กินอย่างนี้ไปก่อน
ครับแม่
แล้วว่าแต่ว่ากลับมาบ้านคราวนี้จะอยู่กี่วันนะลูกอยู่กับแม่นานๆหน่อยนะไม้นะ
ก็ผมกะว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านตลอดไปนะครับแม่ เนี่ยผมลาออกจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเฒ่าแก่ก็ใจดีให้เงินทุนผมมาเปิดกิจการที่บ้านตั้งหลายหมื่นบาทนะครับแม่
มาทำกิจการที่บ้านเราอะมันไม่เหมาะหรอกลูก
ทำไมล่ะครับแม่
ก็บ้านเราอะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆบ้านแต่ละหลังอะก็อยู่ห่างๆกันนะลูกอะมันจะมาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะคนน่ะเขาไม่ค่อยนิยมกันหรอกไม้ แม่ว่าลูกของแม่อะไปเปิดในตลาดในตัวอำเภอดีกว่านะ ที่นั่นน่ะคนพลุกพล่านเยอะแยะมากมายอะลูกแม่จะลืมตาอ้าปากได้ที่นั่นนะลูก
เออจริงด้วยนะครับแม่ที่ตัวอำเภอก็ไม่ได้ห่างไกลจากบ้านเราสักเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละลูกไปได้เลยเดี๋ยววันหลังอ่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูที่ดูทางนะลูกนะ
ครับแม่
แล้วนี่คิดยังไงอ่ะถึงอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะลูก
ผมเบื่อกรุงเทพครับแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอายุก็เริ่มมากขึ้นแล้วว่า อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง อยากกลับมาอยู่บ้าน อยากจะดูแลแม่ด้วยนะครับ
อ้าวเอาอย่างนั้นก็ได้นะลูกนะ ดีแล้วล่ะอะจะได้มีกิจการเป็นของตัวเองอ่ะ
เออแม่ครับ เมื่อกี้ผมเดินผ่านบ้านลุงไม้มา เห็นแกอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนึงอะครับ แม่ แกเอาลูกหลานใครมาเลี้ยงเหรอครับ
เอ้ย ลูกหลานที่ไหนเนี่ยมันไม่เด็กแล้วนะ นั่นน่ะอายุ18 ปีแล้วชื่อละไม อ่อนกว่าไม้แค่5 ปีเองมั้งลูก ไม้อะปีนี้20เท่าไหร่23ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับแม่ ผม23แล้วครับ
นั่นแหละลูกชื่อละไมไม่ได้อ่อนนะลูกนะ ไม่ได้เป็นเด็กนะน่ะอายุ18 ปีแล้วลูก
แล้วเขามาอยู่กับลุงดอนทำไมเหรอครับแม่
เอ้ย ไม่รู้อะไรซะแล้วไม้ไปกรุงเทพหลายปีอะอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นั่นนะเมียไอ้ดอนมันลูก มันได้เมียเด็ก
โอ้โห ลุงดอนได้เมียเด็กเหรอครับ หน้าตาสวยด้วยนะแม่ ผมมองผ่านๆนะโอ้โหผิวนี่ขาวโบ๊ะเลยอะ
ใช่ลูก ขาวโบ๊ะขาวจั๊วเลย
แล้วเธอเป็นใครมาจากไหนเหรอครับแม่
ไม่รู้อ่ะไม่มีใครรู้เลยว่าละไมเป็นใครมาจากไหนอะลูก รู้แต่ว่าอยู่ดีๆก็ไปอยู่บ้านกับไอ้ดอนน่ะ
เอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครรู้เลยล่ะแม่
ไม่มีใครรู้ว่า ไม่แน่นะ มีบางคนอ่ะมันลือกัน มันบอกว่า ไอ้ดอนเนี่ยไปเที่ยวในตัวจังหวัดไปเที่ยวที่ร้านอาหาร ก็คงจะไปเจอกันที่นั่นถูกตาต้องใจอ่ะ มันคงจะเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะกันนะลูก <laughs> เนี่ยก็คงจะติดอกติดใจ ก็เลยพากันมาอยู่บ้านนะไม่ว่า <laughs> อันเนี้ยเขาลือกันเฉยๆนะ แม่ก็พูดตามที่เขาลือกัน
เขาลือกันขนาดนี้เลยเหรอครับแม่
ใช่ เขาลือกันแบบนี้เลยลูก
ผมว่าเขาไม่น่าจะลือกันขนาดนี้หรอกครับ น่าจะลือกันแค่เล็กๆน้อยๆที่เหลือ แม่คงจะมาเสริมเติมแต่งเองใช่หรือเปล่าล่ะครับ
เห็นแม่เป็นคนอย่างนั้นเนี่ยฮะไม้
ก็ใช่นะสิครับ แม่เป็นคนอย่างนั้นน่ะ เมื่อก่อนแม่กับลุงดอนก็ทะเลาะกันบ่อยๆนี่ครับ
เอ้ยมาทะเลาะอะไร ไอ้ดอนไม่กล้าทะเลาะกับแม่หรอก แม่ตวาดขึ้นทีเดียวมันก็ไม่กล้าละหางจุกตูดไอ้นี่มันกลัวแม่เหลือเกินน่ะ
เหรอครับแม่ ไม่น่าเชื่อนะครับ น้องละไมผมมองผ่านๆผมว่าเขาสาวแล้วก็สวยมากด้วย ไม่นึกเลยว่าจะมาตกล่องป่องชิ้นกับผู้ชายรุ่นพ่อ อย่างลุงดอนเลยนะครับแม่
ก็นั่นน่ะแหละลูก แถมไอ้ดอนเนี่ยไอ้ห่านี่จองหองด้วยนะ
ทำไมเหรอครับแม่
ก็ผู้หญิงอ่ะเขามาอยู่ด้วย ไอเนี่ยก็ดุด่าว่ากล่าวเขาทุบตีสารพัดอ่ะรู้หรือเปล่าเนี่ยทำให้ละไมมันเจ็บช้ำน้ำใจเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โหลุงดอนทำไมแกเกรี้ยวกราดขนาดนั้นนะครับแม่
ไม่รู้อ่ะบางวันแม่ก็อดสงสารไม่ได้ แม่ก็ไปด่าไอ้ดอนมันเหมือนกันน่ะ ไอ้ห่านี่อะรังแกผู้หญิงอ่ะ เห็นเขาไม่มีปากไม่มีเสียงมันยิ่งเอาใหญ่ เนี่ยรู้หรือเปล่าวันดีคืนดีอะลูกนะเพื่อนฝูงไปกินเหล้าที่บ้านเนี่ย ไอ้ดอนเนี่ยก็ด่าเมียตีเมียโชว์เพื่อน โชว์พาวให้เขาเห็นนะว่าตัวเองเก๋าตัวเองเจ๋งอ่ะอย่างนี้หน้าตัวเมียตีผู้หญิงอะนะลูก
ใช่ครับแม่ ลุงดอนทำไม่ถูกเลยอะ ว่าแต่ว่าผมอยากจะรู้นะแม่ ว่าละไมเป็นใครมาจากไหนเนี่ยทำไมแกถึงมาอยู่กับลุงดอนได้ เดี๋ยวจะลองแก้เกี้ยวถามอ้อมๆดูดีกว่า ลุงดอนแกชอบกินเหล้าขาว 40 ดีกรีผมจำได้แม่ เมื่อก่อนผมก็เมาอยู่กับแก เดี๋ยวพรุ่งนี้สักเย็นๆเดี๋ยวผมจะไปหาแกที่บ้าน เดี๋ยวลองถามดูนะแม่เนาะแม่อยากรู้หรือเปล่าอ่ะ
อยากรู้สิลูกถามมาหน่อย เดี๋ยวถ้าแม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย แม่จะได้เอาไปเหลาต่อที่ตลาด
เอ้าไหนแม่บอกว่าแม่ไม่เสริมเติมแต่งไม่เอาเรื่องคนอื่นไปนินทาต่อไม่ใช่เหรอครับ
มันเป็นสีสันนะลูก ชีวิตคนแก่มีชีวิตชีวาได้อะมันก็เกิดจากการนินทา เกิดจากการซุบซิบเสือกเรื่องของชาวบ้านเขานี่แหละลูก
ครับแม่ เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะบอกแม่คนแรกเลยนะครับ
ได้ลูก
หลังจากนั้นเย็นวันต่อมาเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆเห็นจะได้ครับท่านผู้ฟัง ไอ้ไม้ก็หิ้วเหล้าขาว 40 ดีกรีถึง 3 ขวด พร้อมกับเดินทางตรงไปที่บ้านของลุงดอน ลุงดอนสวัสดีครับ
เอาไอ้ไม้หลานรัก ไปไงมาไงเนี่ยกลับจากกรุงเทพเมื่อไหร่เฮ้ย
กลับมาเมื่อวานนี้เองครับลุง
โอ้ยทำไมมาถึงไม่มาหาลุงเลยอ่ะ
พอดีไปหาแม่นะครับ กลับมาถึงก็ตอนเย็นแล้วลุงเกรงใจลุงด้วยครับ มาถึงก็จะค่ำแล้วครับลุง
โอ้ แหมโตเป็นหนุ่มเต็มร่างเลยนะ ปีเนี้ยแล้วว่าแต่ว่าหิ้วอะไรอะก้องแก๊งก้องแก๊งมาด้วยอะ
อ๋อของโปรดลุงนะครับ พอพูดจบไอ้ไม้ก็วางเหล้าขาว 40 ดีกรี วางลงต่อหน้าลุงดอน
โอ้แหมรู้ใจลุงจริงๆอ่ะนั่งลงหลานรัก นั่งก่อนนะ เดี๋ยวลุงไปเอาแก้วเอาขันมาให้ อ่ะนี่แก้วเปล่า เนี่ยจำได้หรือเปล่า ขันน้ำฝนเย็นเจี๊ยบ เมื่อก่อนเอ็งโตเป็นหนุ่มใหม่ๆอ่ะก็มาเมาเหล้าขาวที่บ้านลุงนี่แหละจำได้หรือเปล่าเฮ้ย
จำได้ครับลุง นึกถึงเมื่อก่อนแล้วมีความสุขจริงๆนะครับ
เอามีความสุขก็มีความสุขอ่ะเดี๋ยวลุงขอเปิดก่อนแล้วกันนะ
พอพูดจบลุงดอนก็เปิดเหล้าขาวเสียงดังโบ๊ะ พร้อมกับเทเหล้าขาวลงแก้วเสียงดังจึ๋งจึ๋งจึ๋ง จากนั้นลุงดอนก็สาดเหล้าขาวลงคอเสียงดังอักอักอัก แม่ เหล้าขาวของคนกรุงเทพนี่โอ้ย มันบาดคอดีเหลือเกินเหรอไม้ ไม่ใช่เหล้าขาวกรุงเทพหรอกครับลุงดอนเหล้าเนี่ยผมซื้อมาจากร้านป้าจวบนี่เองครับโอ้ยร้านอีจวบหีอีนี่อีจวบขี้เหนียวนี่เองมีหน้าเหล้าบาดคอเหลือเกินน่ะเอ้า ทำไมลุงดอนถึงเรียกป้าจวบว่าอีขี้เหนียวล่ะครับก็มันขี้เหนียวลุงอ่ะไปขอเซ็นเหล้า20 บาท30 บาทโอ้ยมันไม่ยอมอีนี่เขี้ยวเหลือเกินน่ะไม่เห็นแกว่าเป็นเพื่อนเคยเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอ่ะใจดำเหลือเกิน โธ่ลุงดอนป้าจวบแกก็ค้าขายแกคงกลัวว่าลุงดอนจะกินเหล้าเมา จนลืมว่าไปเซ็นเหล้าแกมากินหรือเปล่าล่ะครับเอ้ยแหมชั้นครูชั้นอาจารย์ขนาดลุงกินเหล้ามาขนาดไหนแล้วผ่านช่องมาเยอะแยะมากมายอ่ะจะมาหลงลืมอะไรกับค่าเหล้า10 บาท20 บาทวะไอ้ไม้เอ้ยไม่ต้องพูดอันเนี้ยลุงลินให้ยกเลยหลานยกเลยชูดชูดเลยครับลุง อักอักอัก แม่เหล้าบ้านเรานี่ยังบาดคอดีจริงๆนะครับลุงก็ใช่นะสิเอากินกันไปนะลูกกินกันไปเลย หลังจากนั้นไอ้ไม้กับลุงดอนก็กินเหล้าขาวกันหมดไป1 ขวด หลังจากนั้นลุงดอนแกก็เริ่มเมาส่วนไอ้ไม้ไม่ค่อยเมาสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนอยู่ที่กรุงเทพมันก็ซ้อมกินเหล้าแทบทุกวัน เป็นไงบ้างครับลุงเมาหรือยังครับ
เอ้ยก็เมาสิวะกินเหล้าไม่เมามึงก็ไปหาหมอสิวะแอปแป้ไอ้ไม้
ครับลุงดอนลุงดอนครับเมื่อวานเนี่ยผมเดินผ่านบ้านลุงดอนน่ะเห็นว่าลุงดอนน่ะอยู่กับใครก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเมียกูเองอะอีละไมเว้ย อีละไมเมียกูอะเมื่อวานเนี่ยมึงเห็นที่ไหนอะ
ก็ที่หน้าบ้านลุงนะครับลุงกับเมียกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่หรือเปล่าครับ
น่าจะใช่เว้ยถ้าช่วงเย็นๆน่ะเอ้ยละไม อีละไมเว้ย อีละไม
จ๋าพี่ดอน
มัวแต่จ๋าแต่จ๋ามึงมาหากูที หลานกูอยากรู้จักมึงอะออกมานี่อย่าชักช้านะมึงชักช้าเดี๋ยวโดนออกมาเร็วๆ
จ้าจ้า พี่ดอน ว่าไงจ้าพี่ดอน
เนี่ยหลานกูชื่อไม้มาจากกรุงเทพยกมือไหว้สิวะ
สวัสดีจ้าพี่ไม้เอ้ยลุงดอนจะให้ไหว้ผมได้ยังไงอะละไมอะเป็นเมียลุงก็เหมือนกับเป็นป้าสะใภ้ของผมอะถึงจะอายุน้อยกว่าผมก็ตามแต่ผมก็ต้องไหว้นะครับลุงทำแบบนี้ไม่ถูกอะครับ
เอ้ยมึงอย่าไปอะไรนักหนาเลยวะอีเนี่ยทำไงกับมันก็ได้ อย่าไปสนใจให้มันไหว้ละถูกแล้วเว้ย
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจลุงก็แล้วกันครับ ไป ไหว้เสร็จแล้วก็กลับห้องได้ละ มึงเจอมันที่ไหนก็ทักทายมันได้อะไอ้ไม้อีเนี่ยเมียลุงอยู่กินกับลุงมาปีสองปีอ่ะไม่ค่อยได้เรื่องหรอก ครับลุงเอ้ยไปสิวะว่ายังจะมายืนมองหน้าอีกจะไปทำงานบ้านงานเรือนดูทีวีอะไรก็ไปยังยืนเกะกะสายตากูจริงๆวะฮะละไมมึงเนี่ย จ้ะพี่ดอนแล้วถ้าเกิดพี่อยากได้อะไรพี่ก็เรียกฉันนะจ๊ะไปอย่ามัวมาฉอล้ออีนี่เดี๋ยวบัด โอ้โหลุงดอนทำไมลุงดอนพูดกับละไมไม่เพราะเลยครับลุง เอ้ยมันจะพูดยังไงมันก็เรื่องของข้าเว้ยอีเนี่ยมันเป็นเมียนี่เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้หน่อยทำเป็นหงิมทำเป็นเหนียมดีนะที่เอ็งอยู่ด้วยไอ้ไม้ถ้าเอ็งไม่อยู่ด้วยอ่ะข้าชุดไปแล้ว ผมก็เห็นว่าละไมไม่ได้มีปากเสียงอะไรกับลุงเลยนี่ครับทำไมลุงต้องลงไม้ลงมือกับเขาด้วยอ่ะเอ้ยเข้าใจข้อหมั่นไส้หรือเปล่าไม่อยากจะถูกโฉลกเท่าไหร่เลยว่าอีเนี่ยข้าก็เลี้ยงไปงั้นอ่ะเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะไอ้ไม้ โอ้โหลุงลุงพูดถึงเมียขนาดนี้เลยเหรอครับ ลุงไม่นึกถึงตอนหลับนอนตอนมีความสุขด้วยกันเลยเหรอครับเอ้ยมีความสุขอะไรไว้ไม้ข้าอายุ50แล้ว เรื่องอย่างนั้นน่ะข้าไม่ไหวหรอกอยู่ก็อยู่เป็นเพื่อนอยู่ทำความสะอาดบ้านอยู่เฝ้าบ้านอยู่เฝ้านา ข้าเลี้ยงมันแค่นี้แหละเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมก็ไม่รู้เว้ยข้าก็เบื่อเหลือเกินแล้วเนี่ย โอ้โหลุงลุงเบื่อเมียขนาดนี้ทำไมลุงไม่ปล่อยให้เขากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาล่ะครับลุงเอ้ยอยู่อะไรกับพ่อกับแม่วะอยู่กับข้าเนี่ยดีที่สุดแล้วอย่ามัวแต่พูดมากเลยเว้ยไม้กินเหล้าเถอะพูดถึงอินเนี่ยแล้วอารมณ์เสียทุกทีอ่ะ ประวัติไม่ค่อยดีหรอกเนี่ยเรื่องของมันกับลุงอ่ะพูดไปพูดมามันจะยาวเดี๋ยววันหลังเว้ย ลุงครึ้มอารมณ์ดีๆอ่ะเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง พ่อแม่มันก็ทำกับลุงไว้เยอะแสนสาหัสเหลือเกินเกินไม่เข้าคายไม่ออกต้องเอาอีนี่มาเลี้ยงด้วยนึกแล้วเจ็บใจจริงๆเลยอ่ะ กินกินลูกกินกินเหล้าอย่าไปคิดถึงมันเลย ไอ้ไม้เนี่ยไก่แม่สาวลุงอะเยอะเหลือเกินเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้มกินกันสักตัวสองตัวดีหรือเปล่าวะ ดีครับลุงแล้วสักกี่โมงดีอะลุง เดี๋ยวลุงจะทำเอาไว้สัก6 โมงก็แล้วกัน เดี๋ยวมากินต้มไก่กันเว้ยไม้ ครับลุง ลุงเมาหรือยังครับเนี่ยก็เมาหน่อยๆอ่ะแต่ยังอยู่ได้อีกยาวหรือว่าไงอ่ะเอ็งเมาเหรอไม้ ก็ไม่เมาครับลุงผมกินได้เรื่อยๆครับเอากินได้เรื่อยๆก็เรื่อยๆเว้ย สบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอ้ไม้ก็เดินทางไปมาหาสู่ลุงดอนทุกวัน และทุกวันที่มันไป มันก็ต้องซื้อเหล้าขาว 40 ดีกรีไปฝากลุงดอนด้วย ลุงดอนก็ต้อนรับโดยการทำกับข้าวกับปลาเหล้าไหไก่ตัว หมูเห็ดเป็ดไก่ มีอะไรก็เอามาทำกินกัน จนนานวันเข้าไม้ก็เกิดความสนิทสนมกับละไม ทั้งสองคนพูดจาหัวเราะต่อกระซิกกัน ทุกครั้งที่ไม้คุยกับละไม ดูเหมือนว่าละไมจะมีความสุขมาก เธอยิ้มเล็กยิ้มน้อย บางครั้งก็หัวเราะออกมาอย่างเต็มใบหน้าเลยทีเดียว และก็รู้สึกเหมือนว่าไม้จะมีความสุขมากด้วย ที่เขาได้อยู่ใกล้ๆละไม หรือว่าคนทั้งคู่จะมีใจให้กันครับ ส่วนลุงดอนแกก็ไม่สงสัยอะไร ถึงแม้ว่าไม้จะไปมาหาสู่แกทุกวัน และช่วงหลังๆ ไม้ก็มีความสนิทสนมกับละไมเมียแก แต่ลุงดอนก็ไม่สนใจ เพราะว่าแกไม่สนใจละไมมาแต่แรก แกคิดว่าละไมคงไม่กล้าสวมเขาให้แก แล้วก็คิดว่าไอ้ไม้คนที่เปรียบเสมือนหลานแท้ๆของแก คงจะไม่กล้าหักหลังแกแน่นอน แต่แล้วสิ่งที่ลุงดอนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พอเมื่อวันหนึ่งทั้งไม้ทั้งละไมรู้สึกว่าต่างฝ่ายจะเกิดผูกจิตสมัครรักใคร่แก่กันและกัน มันเป็นความรักของหนุ่มสาว และความรักของหนุ่มสาวมันช่างสวยงามเหลือเกิน จนมาวันหนึ่งไม้ก็อดรนทนไม่ไหว อยากจะบอกความในใจทั้งหมดให้ละไมรู้ วันนั้นในขณะที่ลุงดอนไปทำนา ไม้ก็อาศัยจังหวะนี้ไปหาละไมที่บ้าน ละไมทำอะไรอยู่อะ
เอาพี่ไม้มาได้ยังไงคะเนี่ย
ละไมละไมไปโดนอะไรมาทำไมเบ้าตาเขียว เนื้อตัวฟกช้ำแบบเนี้ย
พี่ดอนผัวหนูนะสิจ้ะพี่ แกทุบตีละไมจ้ะพี่ไม้
เอาแล้วทำไมลุงดอน แกถึงตีละไมอะ
ไม่รู้จ้ะพี่ เป็นเหตุผลเก่าๆนั่นแหละ อยู่ดีๆ แกก็ทุบก็ตีไม่มีเหตุผลนะจ๊ะ พี่ไม้ ฉันเจ็บเหลือเกิน เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจจ้ะพี่
โธ่ละไมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรทำไมละไมถึงต้องตกอยู่ในนรกแบบนี้จ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพี่ ชาติที่แล้วอะละไมคงทำบาปทำกรรมกับพี่ดอนเขาเอาไว้เยอะ ชาติเนี้ยละไมจึงต้องมาชดใช้กรรมให้เขาอะจ้ะพี่
มันไม่เกี่ยวกับบาปกรรมหรอกจ้ะละไม มันอยู่ที่สันดานคนน่ะ ไอ้พวกผู้ชายเห็นแก่ตัว ไอ้พวกผู้ชายทำร้ายผู้หญิงอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันเทียบไม่ได้กับสัตว์เดรัจฉาน มันหน้าตัวเมียชัดๆอ่ะ
ใช่จ้ะพี่ แต่ไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไงอ่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งโดน ยิ่งว่าก็ยิ่งเจ็บตัวจ้ะพี่
ละไม ละไมเจ็บตัวขนาดเนี้ย แล้วทำไมยังฝืนทนอยู่กับลุงดอนเขาด้วยล่ะ
โธ่พี่ไม้
ละไมอ่ะเป็นหนี้เขาจะพี่ เป็นหนี้อะไรลุงดอนน่ะ พ่อแม่ของละไมอ่ะยืมเงินลุงดอนมา แล้วก็ไม่มีปัญญาใช้หนี้ลุงดอนน่ะยกหนูมาเป็นค่าหนี้ให้ลุงดอนจะพี่ ฮะ เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยละไม จริงจะพี่หนี้ของพ่อของแม่ แต่ละไมต้องมารับเป็นภาระจะพี่ แล้วพ่อแม่ของละไมล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่พี่ดอนได้ละไมมา พี่ดอนก็ทุบตีดุด่าว่ากล่าวทำร้ายร่างกายละไมสารพัดสารเพไปหมด พ่อแม่ของละไมรู้ข่าวแกสองคนก็ตอมใจอ่ะ หลังจากนั้นแกสองคนก็ตายนะจ๊ะพี่ โธ่ละไม แล้วละไมต้องทนทุกข์แบบนี้อีกนานแค่ไหนอ่ะ ไม่รู้จ้ะพี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้ช่วยละไมด้วยนะ ละไมไม่อยากจะอยู่กับพี่ดอนเขาแล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้น ละไม พี่ และด้วยความที่ไอ้ไม้คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบครับ หรือว่าความรักที่มีต่อละไมนั้น มันอาจจะสุมเต็มอกของมันแล้วก็ได้ ไอ้ไม้ตัดสินใจดึงร่างของละไมเข้ามากอดเอาไว้แนบอกตัวเอง อุ๊ยวายปฏิแก๊ส พี่ไม้กอดละไมทำไมคะ ละไม ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว พี่อยากจะบอกละไมว่าพี่รักละไมครับ ละไมละไมรักพี่หรือเปล่า แอปแป้พี่ไม้ พี่ไม้มาถามอะไรตอนนี้จ๊ะยูริตัส ละไม ถ้าเกิดว่าละไมรักพี่ เราจะหนีไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะละไมไปหรือเปล่า ไปจ้ะพี่ละไมรักพี่จ้ะพี่ไม้ พี่ไม้พาละไมไปจากนรกขุมนี้ด้วยเถอะนะจ๊ะ จ้ะถ้าอย่างนั้นละไมละไมไปเก็บข้าวของทุกอย่างของละไมที่มีค่า เอาเท่าที่จำเป็นนะ แล้วเราจะหนีไปด้วยกัน เอาแล้วหนีไปด้วยกันแล้วแม่พี่ละจ๊ะแม่พี่จะไม่ถูกพี่ดอนตำหนิเหรอ ไม่หรอกจ้ะไม่ต้องกลัว แม่พี่อ่ะลุงดวนแกกลัวมาก แกไม่กล้ามีปากเสียงกับแม่พี่หรอก เมื่อสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะ ลุงดอนน่ะ โดนแม่พี่ด่าไม่ใช่น้อย ทุกวันเนี้ย แกกลัวแม่พี่มาก มีหนำซ้ำอ่ะแค่สบตาแกยังไม่กล้าเลยจ้า จ้ะพี่ไม้ ถ้าพี่คิดดีแล้วอ่ะ พี่พาฉันไปอยู่ด้วยนะจ๊ะ จ้าละไม หลังจากนั้นไม้กับละไมก็พากันหนีไปด้วยกัน ทั้งสองคนเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครในเย็นวันนั้นเลย หลังจากนั้นลุงดอนก็เดินทางกลับมาจากที่นา เมื่อมาถึง แกก็ตะโกนเรียกหาละไม เอ้ยละไม อีละไมเว้ย กลับมาแล้วเว้ย ทำอะไรอยู่เนี่ย เอาน้ำเย็นๆมาให้กินหน่อยสิวะ ลุงดอนแกเรียกละไมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แกเรียกอยู่นานสองนาน ในที่สุดแกก็รู้ว่าละไมหนีจากแกไปแล้ว แกไม่รู้ด้วยว่าละไมหนีไปกับใคร และหนีแกไปตั้งแต่เมื่อไหร่แกก็ไม่รู้ รู้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ละไมไม่อยู่แล้ว และหลังจากที่ละไมหนีไป ลุงดอนแกก็เศร้าโศกเสียใจ แกสำนึกผิดต่างๆที่แกเคยทำกับละไม ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอด้วยคำพูดเสียหายให้ละไมต้องเจ็บช้ำน้ำใจ รวมถึงการทุบตีให้ละไมต้องเจ็บตัวอีกด้วย ตอนนี้ลุงดอนแกสำนึกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่มันก็สายเกินไปแล้วครับ เพราะว่าละไมหนีไปกับไอ้ไม้แล้ว ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ บวกกับความคิดถึงที่ลุงดอนมีต่อละไม แกก็ล้มป่วยลง จนเวลาผ่านไปถึง3 เดือน อาการเจ็บป่วยของลุงดอน บวกกับการตรอมใจของแก ลุงดอนก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ แกจากไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าแกตาย และหลังจากที่ไม้กับละไมรู้ข่าวว่าลุงดอนแกเสียชีวิต ทั้งสองคนก็เดินทางกลับมา กราบศพ มาขอขมาลุงดอน ให้ลุงดอนแกอโหสิกรรม ในสิ่งที่เขาทั้งสองคนได้ทำเอาไว้ และหลังจากที่งานศพของลุงดอนสิ้นสุดลง ไม้กับละไมก็ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้าน ไม้เปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ตัวอำเภอ แถวแถวตลาดที่แม่ของเขาได้แนะนำเอาไว้นั่นเอง และตั้งแต่นั้นมาไม้กับละไมก็ใช้ชีวิตอยู่กินกันอย่างมีความสุข จบแล้วครับท่านผู้ฟังเรื่องราวของไม้กับละไม ท่านผู้ฟังคิดว่าการกระทำของไม้กับละไมในครั้งนี้ผิดหรือเปล่า ลุงดอนล่ะครับ การนอกใจของละไมที่มีต่อแกในครั้งนี้ เป็นเพราะผลกรรมที่แกเคยทำไว้กับละไมหรือเปล่า ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ